ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
นาวิกโยธินตราดพร้อมปะทะแล้วค่ะเปิดภาพ BHQ บุกทมอดา บิ๊กตชดประชิดรั้วลูกน้องซุ่มส่องไทยบนหลังคาค่ะ นาวิกโยธินตราดพร้อมปะทะแล้วค่ะเปิดภาพ BHQ สั่งรวมพลบุกทมอดาแล้วแฉบิ๊กตชดสวมชุดพลเรือนประชิดรั้วส่งลูกน้องซุ่มส่องไทยบนหลังคานย.ตราดเตรียมสอยร่วงค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะได้เกิดกระแสข่าวลือแพร่สะพัดในโลกออนไลน์หลังอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชารายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลอ้างว่าสมเด็จฮุนเซนได้มีคำสั่งให้พลเอกฮิงบุญเฮียงค่ะผู้บัญชาการหน่วย BHQ ซึ่งเป็นหน่วยองครักษ์ใกล้ชิดให้เตรียมพร้อมกำลังพลโดยเตรียมยื่นคำขาดต่อประเทศไทยโดยเนื้อหาในกระแสดังกล่าวค่ะระบุว่าไทยต้องดำเนินการเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ออกจากพื้นที่ทมอดาจังหวัดตราดภายใน สาม วันมิฉะนั้นจะมีการจัดการทางทหารผ่านหน่วย BHQ อย่างเด็ดขาดค่ะอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลกัมพูชากองทัพกัมพูชาหรือหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยค่ะที่ยืนยันข้อมูลดังกล่าวขณะที่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงก็ประเมินว่าข่าวลือในลักษณะนี้จำเป็นต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบเนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนและสถานการณ์ชายแดนค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะทางเพจกันจอมพลังช่วยสู้ได้โพสต์ข้อความระบุว่ามีข่าวออกมาหนาหูว่าฮุนเซนจะให้ BHQ รื้อรั้วตู้คอนเทนเนอร์ที่ตราดภายใน สาม วันส่วนตัวคิดว่าไม่กล้าแต่ไม่ประมาทผมให้ทีมงานเอาโซ่ไปล็อกตู้ติดกันแล้วมันไม่มีทางยกตู้ออกไปได้ตอนนี้กำลังให้ทีมงานไปติดตั้งกระแสไฟและกล้องวงจรปิดครับไม่มียอมอยู่แล้วนอกจากนี้ค่ะทางเพจกันจอมพลังได้โพสต์ข้อความแฉเหลี่ยมเขมรพร้อมกับคลิปค่ะระบุว่าเหลี่ยมเยอะซึ่งเป็นคลิปในวันที่มีการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่ทมอดาค่ะแล้วก็มีชาวเขมรมายืนดูกันเยอะแยะเลยนะคะปรากฏว่าหนึ่งในนั้นก็มีรองผบตชดเขมรยืนอยู่ด้วยค่ะซึ่งก็สวมชุดพลเรือนยืนปะปนไปกับชาวบ้านค่ะซึ่งมีตชดบางคนค่ะก็มีการปีนแอบซุ่มส่องไทยอยู่บนหลังคาด้วยค่ะ
วันนี้ผมเอาตู้คอนเทนเนอร์ครับไปตั้งที่ทมอดาไปตั้งในจุดที่เราเตรียมไว้ตามแผนมีคนเขมรและคนจีนมาเป็นจำนวนมากแต่มีคนหน้าคุ้นๆครับกำลังยืนบุ๋ยบุ๋ยอยู่แบบนี้ใส่กางเกงขาสั้นยืนอยู่ใกล้ๆกับริมชายแดนของประเทศไทยผมก็เลยถามว่าไอ้คนนี้เนี่ยมีใครรู้จักไหมดูอาการทรงนี่มันแอคเยอะทหารมาดูบอกอ้าวเฮ้ยไอ้นี่นี่มันเป็นรองของตำรวจตชดนี่หว่าแล้วทำไมมันมาใส่ชุดพลเรือนอยู่ที่ริมหน้าแนวไม่พอครับปลอมตัวมาไม่ใช่แค่คนเดียวนะทีมงานลูกน้องใส่ชุดชาวบ้านมาเต็มไปหมดบางคนก็ปีนขึ้นไปดูอยู่บนหลังคาแต่มีคนจีนนะที่มาสร้างปัญหาก่อความวุ่นวายตรงทมอดาเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะคอยเฝ้าดูตั้งแต่แรกหลังจากนั้นเดินเข้ามาที่ริมชายแดนพร้อมกับคณะ เอ โอ ที และเป็นพวกบอดี้การ์ดทหารเขมรเต็มไปหมด อันเนี้ยน่าสนใจ มีการปลอมตัวเป็นชาวบ้านอยู่ที่ริมชายแดน ไม่พอยังมีคนจีนเดินนำทหารพวกนี้ด้วย ต้องดูว่าทหารเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น โอ ที หรือทหารเขมรเนี่ยไอเนี่ยมีช่วยขับเคลื่อนอะไรอยู่เบื้องหลังไหม เพราะคนจีนคนนี้พูดภาษาเขมรได้ด้วย และอยู่ที่นี่ก่อสร้างความวุ่นวายให้กับทหารไทยเป็นประจำ เอาทุกคนกดติดตามไว้ แล้วทุกคนคิดว่าอันเนี้ยเป็นชาวบ้านหรือเป็นทหารช่วยพิมพ์มาบอกผมที แล้วกดติดตามไว้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ จะได้เห็นคลิปผม
ขณะที่ทางด้านเพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัติการค่ะได้โพสต์ถึงความเคลื่อนไหวของหน่วย BHQ ค่ะบอกว่าเอาแล้วสื่อเขมรโพสต์ BHQ เข้าทมอดาเอาแน่นะฮุนเจอนายกหนูไม่เล่นด้วยทั้งคุยทั้งเปิดด่านบอกเขมรต้องทำตามขั้นตอนของแต่ละอย่างให้ถูกต้องกว่าจะทำได้แต่ละขั้นตอนนานเป็นปีทุนเทาจีนแม่งโวยกูทุกวันที่มันซื้อไปนะเดี๋ยวความชั่วระยำที่ออกมาจากสนามกูจะเปิดให้ชาวโลกหรือเขมรเนี่ยรู้ไปมากกว่านี้ไม่รอและเตรียมเจอป่วนแน่ทมอดาขนาดให้สื่อเขมรออกข่าวลงโชว์พลังเรียกบารมีคืนนะรอบสามไม่ขู่กันนะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมรับมือสงครามใหญ่ที่ใกล้ขยายเป็นสงครามโลกบ้างหรือยัง ทั้งที่ยูเครน ทวีปยุโรป ตะวันออกกลาง อเมริกาใต้ แปซิฟิก มหาอำนาจแข่งกันทดลองนิวเคลียร์อย่างหนัก เกจิดังอย่างหลวงปู่ชอบ ฐานสะโม เคยเตือนมาแล้ว ยิ่งใกล้บ้านเรา ไทย กัมพูชา คือจุดเปราะบางของโลกไม่แพ้ที่อื่น
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ช็อปซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
สู้ได้ ปลอดภัย รู้ทัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องวิตก